ได้แล้วไหนคะดีไซน์เสื้ออยู่ไหนได้แล้วนะคะ ทุกคนและตอนนี้ฝนก็ตกแล้ว <laughs> นู่นนู่นด้วยความบังเอิญใครอยู่ในเต็นท์ถามแม่เกดสิไม่ได้นัดอะไรสักอย่าง งานส่งเสริมผลิตภัณฑ์โอท็อปอำเภอหางดงครั้งที่สองไปไปดูกันมีอะไรบ้าง นี่นะทุกคน ฝนก็จะตกไปไปดูกันไปดูข้างในกัน ว้าวบางร้านอาจจะยังไม่ตั้งนะดีไซน์เพราะว่าเรามาเร็วมันเหมือนฝนจะตกได้ไงเขาอาจจะกลัวฝนตก โอ้โหเละหมดเลยค่อยๆเดินนะคะเดินแยกจับกางเกงหน่อยค่ะ <laughs> จับกางเกงหน่อยค่ะ นี่อะไรเอ่ยแหนมคลุก ผัดไทยลูกชิ้น อันนู้นอะไรยำลูกชิ้น ชาไข่มุก อันนี้อะไรอ่ะไก่ไร้กระดูกเฟรนช์ฟราย โอ้โหฟ้าร้องแล้วทุกคน ลุ้นกันลุ้นกันเราจะทันฝนไหม นี่อันนี้ร้านผลไม้ยังไม่ได้เรียงของเลยดีไซน์มีตักปลาด้วย เขาน่าจะกลัวฝนตกนะลูกเนาะเขาเลยยังไม่ค่อยตั้งของกันนะทุกคน <laughs> ไหนลูก อะไรนะกะละเม เหรออยากกินเหรอ แม่อยากกินอยู่นะดูทางด้วยดูด้วยเดิน <laughs> เดินดูทางด้วย ไก่ปิ้งไหม ขนมเบื้อง ขนมจาก นี่ไงอันนี้อะไรทะเลดอง ยังไม่วางเลยอันนี้ ขนมใบจาก ตุ๊กตาตัวเบ้อเร่อเลยดีไซน์
ว้าว
บิงโก <laughs> เขายังไม่เปิดอะสิ นี่ร้านมันยังไม่เปิดเยอะแยะเลยเสื้อ ดีไซน์เสื้อไหมห้าเก้า ใช่เหรอห้าเก้าเหรอ ฮะ อะไรนะ คืออะไรอ่ะ
ชาแนล
ชาแนล <laughs> นั่นน่ะชาแนลที่แขวนนั่นน่ะ หนูเคยมีแล้วไป ไปดูเสื้อกัน นี่ทุกคน ตัวละร้อย นี่ นู่นก็น่ารักนะไซน์แต่น่าจะตัวใหญ่ เออสำหรับหนูน่าจะใหญ่ไปแบบนี้ก็มีไอ้ไซน์นี่แขนยาว เนี่ยดีไซน์ตัวเล็กอะดีไซน์อยู่นี่ นี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ไหนคะ อ๋อเนี่ยเหรอตัวใหญ่ตัวเล็กไม่มีเหรอ เออโอเคอ่ะเดี๋ยวเลือกเสื้อกัน ได้แล้วไหนคะดีไซน์เสื้ออยู่ไหนได้แล้วนะคะทุกคนและตอนนี้ฝนก็ตกแล้ว <laughs> ดูฟ้า แย่แล้วทุกคนฝนตกแล้ว ทำไงดีปะ เขายังไม่เปิดอ่ะปลาโป่งอะไรเขาก็ยังไม่เปิดนี่ไงบิงโกด้วยนะมีชิงช้าสวรรค์ด้วย เราเดินเลาะไปไหม เดินเลาะไปขึ้นรถ เสื้อร้านนี้น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเนาะดีไซน์เนาะ นี่แบบนี้ก็น่ารัก ไป โอ้โห นี่นะคะทุกคนไปเที่ยวไหนก็กลายเป็นผู้ประสบภัย ดูดีไซน์ อ่ะ ตอนนี้ฝนเบาแล้วนะ เราก็เลยลุยฝนกลับนะคะทุกคน โอ้โห รองเท้าดีไซน์เละมาก เฮ้ย อีกนิดนึงจะถึงรถแล้ว กะว่าจะมาหาของกินซะหน่อย ไม่ได้อะไรเลย หิวข้าว กินอะไรดี อ้าว <laughs> นู่นนู่นด้วยความบังเอิญ ใครอยู่ในเต็นท์ <laughs> พี่เกลไง เห็นไหมนะ เฮ้ย เราเจอเกลลี่โดยบังเอิญนะคะทุกคน <laughs> ไม่ถามแม่เกดสิ ไม่ได้นัดอะไรสักอย่าง ไป ไปเป็นผู้ประสบภัยมาพี่เกลดูดูรองเท้าดีไซน์ดีไซน์หันมาดูดิ หมดเลย
ดีนะไม่ใส่รองเท้าอันนั้นมา
ทั้งรองเท้าทั้งกางเกง อันนี้นะคะ ตอนนี้เราบังเอิญมาเจอกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้พี่เกลจะไปไหนคะพี่เกล
ไปเดินงาน
พี่เกลกำลังจะเข้างานนะคะ ส่วนเราก็จะกลับนะคะ แยกย้ายบ๊ายบายพี่เกล บ๊ายบาย <laughs> พี่เกลมีร่มไงเดินได้ ปาดีไซน์ส่วนเรานู่นรถจอดอยู่นู่นนะคะ ทุกคนรอก่อนเนาะให้มันเบากว่านี้ก่อนเนาะ ใช่มันยังหนักอยู่รอก่อน นู่นไปนู่นแล้ว ไปแล้ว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  โอ้ดีไซน์วิ่งนำไปนู่นแล้วนะทุกคน ตอนนี้ฝนเบานิดนึงแล้วป่ะ โอ้โห ไปเที่ยวไหนก็เจอฝนตกเป็นกลายเป็นผู้ประสบภัยตลอดเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ภาคเหนือเราพายุเข้านะคะ ทุกคนไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปบิ๊กซีไปหาข้าวกินกันนะ ตอนแรกกะว่าจะมาหาของกินในงานนะทุกคนจบข่าว โอเค bye bye ค่ะ